วันนี้นะคะลินจะมาสอนคำนวณนะสอนคำนวณคนที่อยากรู้ว่าตัวเองมี ต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ต่อมื้อเรื่องนี้สำคัญนะคะเป็นปัจจัยแรกเลยถ้าเกิดคุมตรงนี้ได้นะคะอันนี้คือจะทำให้คุณเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำให้ค่าไตคุณดีขึ้นนะคะคุณต้องรู้เรื่องนี้เลยนะดังนั้นนะคะ ใครมีกระดาษจดตามได้นะคะ ถ้าเกิดว่าวิธีการคำนวณที่เหมาะสมนะผู้ชายเนี่ยส่วนสูงคุณเท่าไหร่นะคะลบ100ค่ะลบ100สิ่งที่ได้ออกมาเขาจะเรียกว่าเป็นค่าน้ำหนักมาตรฐาน น้ำหนักมาตรฐาน ถ้าเกิดว่าคุณสูง173เป็นผู้ชายนะก็ลบ101ก็เหลือเท่าไหร่คะ73ถูกไหมเหลือ73น้ำหนักที่ควรจะเป็นคือ73ดังนั้นถ้าคุณน้ำหนักเกินกว่านี้สมมติน้ำหนักคุณ85หมายความว่าคุณอะลดคุมอาหารยังไงเนี่ยยังไงน้ำหนักคุณอะก็ต้องลดลงมาอยู่ประมาณ73หรือต่ำกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วถ้าใครบอกว่าเอ้ยเป็นไตคุมอาหารแล้วน้ำหนักแบบหายไปมีแต่คนทักว่าผอมลงดูผอมไป อันนั้นคุณต้องมาดูก่อนนะว่ามันแมทช์กับน้ำหนักจริงหรือยังเพราะบางคนนะคะเท่าที่ลิน คุยมาเนี่ยบางคนสูง173แต่เริ่มต้นเนี่ยก่อนมาเป็น หนัก90ดังนั้นเวลาเขาลดน้ำหนักเนี่ยเวลาเขาคุมอาหารเนี่ยน้ำหนักมันก็ลงอยู่แล้วซึ่งตอนนี้เขาหนักอยู่ประมาณ73ซึ่งเป็นอยู่ในเกณฑ์นะคะเป็นอยู่ในเกณฑ์ดังนั้นไม่ต้องตกใจในช่วงแรกนะคะถ้าคุณคุมอาหารจริงๆน้ำหนักคุณจะลงแน่นอนอยู่แล้วค่ะเหมือนการลดน้ำหนักเลยนะคะดังนั้นคุณเอาน้ำหนักเนี่ยที่คุณจะเป็น73กิโลนะแล้วไปดูในตารางค่ะดูในตารางนะคะที่ลินขึ้นให้ ทางซ้ายนะคะเขาจะมีบอกเลยค่ะว่า น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ73มาข้างล่างสุดเลยค่ะ70ถึง70 70ถึง74เห็นไหมคะข้างล่างสุดเลยนะคะต้องกินโปรตีนนะคะต้องกินโปรตีนอยู่ที่45กรัมค่ะ45กรัมนะ45กรัม ดังนั้นนะคะคุณก็จะต้องรู้แล้วว่าวันหนึ่งคุณกินโปรตีนได้ไม่เกิน45กรัมนะไม่เกิน45กรัมแล้วถ้าสมมุติว่า คุณเป็นไตในระยะ ถ้าคุณเป็นไตในระยะ3ระยะ4นะคะมาดูนี่เรามีสมุดแบบว่า คู่คิดนะคะคู่คิด <laughs> นี่นะคะหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยเราจะต้องมีปริมาณโปรตีนนะคะเราจะต้องมีปริมาณโปรตีนถ้าสมมุติว่าคุณเป็นไตระยะ 4-5 นะคะหมายความว่าคุณจะกินได้เพียง 0.6 ของน้ำหนักตัวเท่านั้น ดังนั้นนะคะ45 กรัมนะคะ45 กรัมถ้าคุณเป็นไตระยะ 4-5 คุณจะกินได้แค่ 0.6 ก็คือเอา45 คูณด้วย 0.6% นะคะ45 คูณ 0.6% นี่แบบนี้นะคะก็จะเหลือออกมาเป็น โปรตีนที่คุณกินได้ต่อวันนะคะ เดี๋ยวคูณให้ดู45นะคะคูณ 0.6% นะคะ45 คูณ 0.6% จะอยู่ที่ประมาณ27กรัมนะคะ27กรัม นะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณต้องกินให้ตามระยะโรคด้วยนะคุณต้องกินให้ตามระยะโรคด้วยนะเพราะว่าไม่นั้นอ่ะบางคนกินแล้วแบบไม่รู้ว่าระยะโรคของคุณอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะดังนั้นคุณต้องรู้ค่าเลือดของคุณนะเนี่ยแหละค่ะพอคุณได้รู้แล้วว่าคุณกินได้เท่านี้กรัมคุณก็เอามาซอยย่อย1ช้อนได้ 3.5 คุณจะแบ่งเป็นมื้อละ2ช้อน2ช้อน2ช้อนอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะรู้แล้วว่าคุณจะต้องกินอาหารได้เท่าไหร่ คนที่เขาค่าไตดีขึ้นนะคะที่ลินดูแลเนี่ยเขากินแบบ คือเขารู้ตัวว่ากินอะไรแล้วก็เลือกกินโปรตีนดีๆนะคะดังนั้นโปรตีนดีมีอะไรบ้างคะไข่ขาวนะคะไข่ขาว เนื้อปลา เนื้อกุ้ง เนื้อไก่ สิ่งที่4ระยะ4ระยะ5ไม่ควรกินเลยก็คือ หมู เนื้อ พยายามกินให้น้อยนะคะพยายามกินให้น้อยพยายามกินให้น้อยแล้วก็ไข่ขาวเนี่ยมันเท่ากับโปรตีนนะคะไข่ขาวเท่ากับโปรตีนดังนั้นเราไม่ต้องกิน เนื้อสัตว์แล้วกินไข่ขาวเพิ่มมื้อละ2ฟองมื้อละ2ฟองแบบนี้ผิดนะคะแบบนี้ผิดเพราะว่าการที่คุณกินไข่ขาวเพิ่มเข้ามาหมายความว่าคุณก็คือกินโปรตีนเพิ่มเข้ามาอีกเผลอๆอีก7กรัม7กรัม3มื้อเท่ากับ21กรัมบางคนกินได้แค่27กรัมเท่านั้นหมายความว่าทุกอย่างที่กินเข้ามาเนี่ยมันเป็นส่วนเกิน BUN เลยสูงขึ้นนะคะ BUN เลยสูงขึ้นคุณสังเกตง่ายๆถ้า BUN คุณไม่ลดลงหมายความว่าคุณกินกลุ่มโปรตีนเยอะเกินไปคุณต้องลองไปสังเกตตัวเองไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นนมไม่ว่าจะเป็นถั่วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโปรตีนเสริมต่างๆนะคะเหล่านี้มีผลทั้งสิ้นนะมีผลทั้งสิ้นดังนั้นต้องลองไปดูรายละเอียดของตัวเองนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ